สวัสดีครับ ผมช่องฐิติพลนะครับฝากกดติดตามกด กระดิ่งนำนะครับเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม พี่น้องชาว YouTube นะครับผมก็สิพาไปเบิ่งการผสม อาหารนะครับผม ผสมอาหาร
ใช่ใช่อันนี้สามสอง
ใส่ใส่หลายปานใดนี่ ใส่ร้อยกิโล
มาขายอาหารด้วยเนี่ยมาดูนี่อะไร ดูคืออะไร ไม่รู้
มันคือหยังก็บ่ฮู้ครับชื่อหยังบุ ร้อยกิโลครับเอ้ยฮู้ว่าจั่งใดจั่งสิครบร้อย เขามีตาชั่งอยู่นี่ครับ ตอนนี้ได้เก้าสิบสองกิโล
ร้อยแล้ว
นี่คือ เครื่องมิก อาหาร ให้งัวนมนะครับผมงัวรีด แล้วนี่อาหารก็ ใกล้สิหมดแล้วครับผม นะครับเวลานั้นก็สิไล่งัวมารีดนมอยู่หม้องนี้แหละครับ ไล่มารีดนี่คือของของรีด ของรีดนะครับเนาะ นี่ครับผม ใส่หญ้าจักก้อน สามก้อนครับใส่หญ้าสามก้อน ที่ใส่ชุดจั่งซี้แม่นหยังครับมันหนาว ครับกำลังมาสองเป็นใส่สามก้อนนะครับ ใส่สามก้อน ครับผม สบายครับผมระบบปุ่มกดก็ เป็นรีโมท ใช้เป็นรีโมทกดเอาครับผม เวลานั้นยามเวลาเราเทมันก็สิ ไหลไป นำรางนี่แหละครับผม ไหลไปนำราง แล้วก็เทออกของมัน ผมกับวัฒนัดไปไหนครับเลี้ยงงัวนม งัวรีดจักตัว งัวรีดจักตัว
ร้อยยี่สิบแปด
งัวรีดร้อยสิบแปดตัวใส่หญ้าสามก้อนครับ พอมาเบิ่งกันใส่เสร็จสิประมาณจัก ตันครับผม นี่ครับผมเครื่องมิกครับเป็นเครื่องมิก เอาใส่เป็นก้อนสิครับมันหมุน ปั่นของมันไปเรื่อยครับ นี่หน้าตาของเครื่องมิก เบิ่งครับ ทรงพลังมากครับ เอาใส่ที่เดียวเลยครับผม คนขับรถก็สิสบายแน่หรอกครับคนอยู่ข้างล่างบ่ค่อยว่างเลย ใส่เข้าไปก้อนที่สองแล้วครับ โอ้มันขึ้นเร็วเด้อพานี่ ขึ้นขึ้นเร็ว ของเฮาขึ้นช้าๆยอด <laughs> ช่วยจะขึ้นได้ ใส่เข้าไปครับก้อนที่สองครับ
แต่อันนี้สามก้อนเลย
หญ้าใส่สามก้อน
ใส่สามก้อนเลยอ่ะ
ใส่สามก้อนนี่หมดทุกมื้อวะ
ฮะ
อาหารหมดทุกมื้อวะ
ใส่สามก้อนออกมือทุกวัน
นี่ใส่แปดก้อนนะใส่นี่สามใส่อะไรใส่ยาละแปดยาละแปด
อืม โอ้ หลายอยู่ดิ เดี๋ยวเอา คนงาน มีอยู่สามคนฟาร์มนี่ อันนี้คือหยังเนี่ยนี่นี่นี่
ข้าวโพด
ข้าวโพด
โพดมาก
ข้าวโพดหมักครับผม ประมาณ ห้าร้อยได้วะนี่
ประมาณนั้น
ห้าร้อยกิโล ข้าวโพดหมักครับผม ใส่หญ้าสามก้อนแล้วก็ข้าวโพดหมัก อีกประมาณห้าร้อยกิโลเลยครับผม อันนี้ อันนี้ก็สิเป็น เป็นหญ้า อัดแห้งครับหญ้าแห้งครับหญ้าแห้ง หญ้าแห้ง ใส่ก้อนที่สามเข้าไปแล้วพี่น้อง สุดยอดครับผมเครื่องเขานี่ แรงจริงๆ มันมีตัดเลยวะใส่สองก้อนเลย กดปุ่มไหนเบอร์หยังเบอร์หยังกดขึ้น
เจ็ดเจ็ด
ลงเนี่ย
แปด
นี่ครับหน้าตาครับเป็นรีโมท ก้อนที่สามไปแล้วครับ แรงครับแรง เป็นอาหาร TMR นะครับผม อันนี้ข้าวโพดมักครับผม ขึ้นไปอยู่วะ ต้องขึ้นเบิ้งเบิ้งกรีดให้เบิ้ง ให้เบิ้งกรีดให้เบิ้ง นี่ เบิ้ง
ไม่ไปกดตัว
อืม
ขึ้นไม่
เออ
ไม่ขึ้นไปไง
ขึ้นคือเรา อยู่ไกล แล้วของผมว่าได้ขึ้นเนี่ย เขาคือเขา ข้าวโพด สับหมักไว้ครับผม โอ้
ใช้คลิปนี้
<laughs> นี่ครับหน้าตาของข้าวโพด ข้าวโพดหมักนะครับผม ต้นเลยครับไม่ใช่เม็ดข้าวโพดนะครับผม นี่ครับเครื่องมอเตอร์นะครับผม นี่ครับเบิ่งหน้าตาเครื่องมันทรงพลังครับที่มัน ว่าที่มันปั่นหญ้าสามก้อนสี่ก้อนเข้าไปมันต่อก็ติดมายังครับผม นี่ก็คือปั๊ม ปั๊มไฮดรอลิกนะครับผม อันนี้ก็ตู้ control เครื่องก็นี่ครับ นี่ครับ เครื่องปั่น แรงจริงๆตอนนี้ก็ประมาณ สองร้อยร้อยยี่สิบแปดครับผม เฮ้ย สองพัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับผม ทำความสะอาด กดขึ้นแล้วครับปุ๊บ ไหนสามตันได้ครับผม หัวลอยก็โต เป็นอาหาร TMR นะครับ ครับมันเดินหน้าไปแล้วครับ สะดวกสบายมากครับผมเทคโนโลยีสมัยนี้ ไปใส่ หญ้าแห้งนะครับ ครับโอเคครับ ครับผมเอาละวันนี้สิใส่ เป็นการใส่หญ้านะครับ ใส่หญ้าตัวนี้ ตะก่อน แปดก้อนนะครับ ใส่แปดก้อน เป็นหญ้า เป็นหญ้าอัดแห้ง เป็นหญ้าอัดแห้งครับผม ฝากช่องไว้อีกรอบนะครับพบช่องฐิติพลนะครับผมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้การเฮ็ด ช่องต่อๆไปครับเฮ็ดคลิปต่อๆไป เพื่อให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องชาว YouTube เบิ่งครับผม อันนี้ใส่ใส่ยักก้อน
อย่างละแปด
อย่างละแปดก้อนนะครับผม อันนี้ผมของผมไม่มีเลยมีแต่อันนี้ นะครับบรรยากาศอาหารก็เหมือนกับงัวก็รอกินอาหารครับแต่ เพิ่นสิเทประมาณรีดนมแล้วเขาจั่งสิเทให้กินครับผม นอนสบาย เย็นๆอากาศเย็นๆครับมื้อนี้ ลบห้าองศาครับผม มาเบิ่งใส่อีกแล้วครับผม ตอนนี้ได้ สองตันสี่แล้วครับผมน้ำหนักสองตันสี่ น่าจะประมาณสามตันครับผม แล้วก็สิเป็น ใส่อาหาร อาหารคน ประมาณตันหนึ่ง ใส่ยางละแปดนะครับผม ยางละแปดก้อน มาเบิ่งครับ นี่คือหยังเนี่ย อันเนี้ย บ่รู้ติ <laughs> กะเอาเลยวะ
เอออ่า อย่างละครึ่งถุง
อ๋อ
ประมาณสิบสองโลครึ่งสามกิโล
ยางละเครื่องถุง
มีอยู่สามตัว
ช่างโลด้วย
กะเอาแล้ว ใส่ตามอารมณ์คนใส่แล้วเนาะ
เมื่อก่อนก็กล้าอยู่แต่เดี๋ยวนี้เขามีตาช่างไง
<laughs>
ก็เลยช่าง ไอ้ถุงช่างไม่ได้หนักเลย
บ่ได้แต่สั่งเกิน ต้องกิโลร้อย สูตรอาหารอันที่ใส่อยู่นี่เป็นพวก เกี่ยวกับการเป็นระบบขับถ่าย พวกวิตามิน แล้วก็พวก กันเชื้อครับปากเท้าเปื่อยผสมใส่ไปนำกันนะครับ นี่ครับถุงนี้ไหนเป็นวิตามิน ใส่เข้าไปหลายอย่างนะครับพี่น้อง มีหลายอย่าง เอาไปเบิ่งทางนี้ครับเป็นอาหารคนครับผม อาหารคน ใส่จากกิโลอันนี้
พันสองร้อยโล
ใส่ตันสองนะครับโอ้หลายครับผม ตันสอง อืม นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่เครื่อง ใส่เครื่องปรุงครับ พวกวิตามินครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ